เปียกน้อยเปียกน้ำหยิบที่ขุดปลาไปจับเป็นเส้น ขุดแค่เราด้วยดิตัวทุ่มเด่นน้ำกับถั่วเต้นเห็นน้ำน่ากิน ลูกเปียก
ถั่วฝักยาวนี้ลูก
ตัวผักตอนนี้กับกอบแก้มไหลดินติดปลั๊กใต้ดินตั้งเป็นทันใด ตั้งใจกงแทนจับกันไว้สะอาดปลอดภัยเขียนไว้ก่อนทำ
หยิบสากค่ะ หยิบสากค่ะ
หยิบจับใจกล้อง
หงายครก
บกบกตำตำ กระเทียมต้มน้ำแป๊ก
สากตำเร็วรี่
จับตำดูดิ
ตำเส้น
ตำเส้นตำถั่ว
เคล้าทั่ว
พักทั่วได้ชีกับที่อะไรดิน
มะเขือเทศมี
มะเขือเทศมีหยิบ
ทัพพีหยิบมา
ทัพพีหยิบมา เขมาหนาวด้วยเจ็บไข่
ใส่น้ำตาลปี๊บก่อนค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บ
เจ๊น้ำตาลปี๊บ
รีบเหยาะ
จิ๊บเกลือน้ำปลา บะนาวดิบปลาใจเปรี้ยวหวาน
ไม่ลืมถั่วคั่ว
แม่ยิมตัวขว้า ตำเรือแม่นานสะอาดสะอา
ตักพูนใส่จาน
ด ตับ ทุนแต่จานดัง
เบิกบาน
เบ็ดบานต้องตำ จึงเจ็ดเจ็ดกว่าสะอาดล้างทำน้ำจับกินน้ำจากตามทุกครั้ง
ประจำทุกครั้ง จบแล้วเหรอคะ?
แล้ว